ในเรื่องของการหลากหลายทางเพศในเรื่องของนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ ใน วันนี้นะครับ ประเทศไทยของเราก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการยอมรับในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนจะเห็นได้ว่าสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้นะครับ ทั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆ เป็นความหลากหลายทางการเมืองที่ได้ร่วมกันสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศนะครับ โดยการสร้างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่านวุฒิสภา ถ้าวุฒิสภาให้ความเห็นชอบ ก็จะประกาศสมรสเท่าเทียมเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะสมรสกันได้ และก็ก่อให้เกิดสิทธิทางกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรบุญธรรม หรือเรื่องการจัดการมรดก หรือเรื่องก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของการสร้างภาพลักษณ์นะครับ ให้ยอมรับว่าประเทศไทยให้ความเคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ให้ความเคารพในเรื่องของความหลากหลายทางเพศ และก็ให้ความเคารพในเรื่องของความเสมอภาคนะครับ ฉะนั้นวันนี้ที่เราได้มีการจัดงานโคราชไพรด์นะครับชนชน มีความต้องการที่จะต้อนรับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศทุกท่านนะครับ ให้มาเยือนจังหวัดนครราชสีมานะครับ เขาพูดกันถึงเรื่อง Rainbow Economy นะครับ ก็คือว่าเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ซึ่งกลุ่มบุคกลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็จะมีบุคลิกกระทำพิธีเปิดงานโคราชไพรด์ สองพันยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังอยู่นะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะให้กับทุกท่านก้าวมาข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราจะนะคะทำการเขาน์ดาวน์นะคะเพื่อที่จะนับถอยหลังนะคะสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะกับโคราชไพรด์สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
ตอนนี้
พร้อมนะคะเดี๋ยวเรารอสักครู่เดียวค่ะแล้วเราจะให้สัญญาณนะคะโดยการ
หนึ่งทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่คือโคราชไพรด์สองพันยี่สิบสี่ค่ะ Love Infinity Carnival
ขยับขยื่นได้เลยโบกไม้โบกมือได
ยิ่งใหญ่มากๆค่ะโบกไม้โบก้มือความยิ่งใหญ่ของเราเกิดขึ้นแล้วค่ะ
โคราชไพรด์สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ Welcome
โอ้ทุกท่านใครมีธงนะฮะสามารถโบกธงได้เลย
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ทุกท่านยังอยู่นะคะเพื่อที่จะร่วมถ่ายภาพ สามารถยกตัวตามจังหวะเพลงได้ เพราะเราชาวไพรนะคะ เป็นเพศที่สนุกสนานค่ะ
ที่สุดแล้ว
และมอบความสุขให้กับทุกคนที่รู้จักเราค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นสีสันของโลกใบนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะฮะคุณสามารถสนุกกับพวกเราได้
ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะขออนุญาตถ่ายภาพถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ จะเป็นการมอบโล่
คลินิกค่ะ
สาวสวยคนสวย
สวยมากค่ะ คุณหมอสวยมากค่ะ
คุณหมอสวย เอาละครับ แล้วขออนุญาตเพิ่มโอ้โห
โอ้ ท่านน่ารักมากนะคะวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศของเรา
เจกันเจกันงามใส่
เจอกันเจอกันพาไปหาคนปอกทุเรียน
เออเนาะ
โอ้น่ารักมากค่ะ
อุ้ย อีหลี
สุดยอดเลยจริงๆนะคะงานนี้นะคะ ขอบคุณหัวเรือใหญ่ของเราด้วยนะคะกับนะคะ เทศบาลนครนครราชสีมาค่ะที่รังสรรค์งานดีแบบนี้ค่ะและได้รับการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นจากภาค